โดยรอบของบึงสีไฟที่นี่ก็จะเป็น ต่อจากนั้น
ถ้วยรางวัล ในการแข่งขันจักรยานบันดาลดล ให้ใต้ฝ่า
ส่วนราชการนักกีฬา
ประเภทถนนโรดเรซ
ทาง sprinter lane ในขณะเข้าเส้นด้วย หมายที่ดีครับเป็นมิติใหม่ครับมีทีม กำลังจะเข้าเส้นชัยผ่านสองร้อยเมตรมาแล้วครับเป็นรุ่นทั่วไปหญิงครับท่านผู้ชมครับนะตอนนี้สามหมายเลข กำลังจะเข้าเส้นชัยครับโบกมือให้กำลังใจครับนี่ครับ แล้วมาดูครับสองคนครับ สองคนสองคนอะไรดีสองคนพี่น้องไหม อ่าเพราะว่าพี่จันนั้นนะครับอาวุโส
โอ เอฟ ซี เยอะจริงคนนี้จากนาน้อยปะเนี่ย
ขอแสดงความยินดีและก็ชื่นชมกับความ โอ้โหนะครับเป็นแชมป์ประเทศไทยเป็นนักกีฬาทีมชาติครับ ก็ เอฟ ซี ก็ครับ ว่ากันว่าเส้นชัยนั้นจะอยู่บนยอดเขื่อนเลย